เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวพรรณร่วมคิด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านขวาวโค้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนห้องเรียนปกติในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 วันนี้ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในปีการศึกษา 2565 นี้ค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตนำเสนอข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนค่ะ โรงเรียนบ้านขวาวโค้งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ มีนักเรียนจำนวน 105 คนค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน และชั้นที่ดิฉันรับผิดชอบอนุบาล 3 นี้นะคะ มีเด็กจำนวน 10 คนค่ะ ซึ่งปัญหาที่ดิฉันได้พบนะคะกับเด็กชั้นอนุบาล 3 ในปีนี้นะคะ ก็คือสืบเนื่องมาจากนะคะเด็กรุ่นนี้นะคะช่วงที่เรียนในอนุบาล 2 เนี่ยนะคะ เป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ มีการปรับรูปแบบนะคะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ ทั้งการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็การเรียนการสอนแบบ on hand โดยให้เด็กนะคะมารับชุดกิจกรรมนะคะไปทำที่บ้านนะคะ โดยคุณครูนะคะก็ออกไปเยี่ยมบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้ปกครองคอยดูแลเด็กทำกิจกรรมที่บ้านนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วค่ะ เด็กไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีความพร้อมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่บ้านได้นะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะ บางครอบครัวก็พ่อแม่แยกทางกันนะคะ แล้วก็ต้องฝากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ที่มีอายุมากแล้วค่ะ แล้วก็ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะ ก็เลยจะไม่มีเวลานะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยสอนช่วยดูแลในการทำกิจกรรมของเด็กได้เท่าที่ควรนะคะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นระยะเวลาที่นานๆนะคะ ก็จะส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กค่ะโดยเฉพาะกลุ่มเด็กปฐมวัยนะคะ เพราะว่าเด็กวัยนี้นะคะเขาจะเรียนรู้ผ่านการเล่นค่ะ การลงมือปฏิบัติจริงนะคะ แล้วก็การมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ จึงทำให้เกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งเป็นผลของการเสียโอกาสนะคะในการเรียนรู้นะคะ ซึ่งจะมีผลต่อทักษะต่างๆของเด็กนะคะที่ควรที่จะได้รับการพัฒนาในช่วงวัยของเขานะคะ ได้หายไปนะคะ ซึ่งจะสอดคล้องกับผลการวิจัยนะคะของรองศาสตราจารย์ดร.วิรชาติกิเลนทองนะคะ ที่กล่าวไว้ว่าความรู้ที่ถดถอยของเด็กปฐมวัยนะคะ เกิดจากการเรียนรู้ที่หยุดชะงักค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ การเรียนแบบไม่พบหน้ากันนะคะ ซึ่งเป็นการรูปแบบการเรียนทดแทนนะคะ การเรียนในห้องเรียนปกติของเด็กอนุบาลนี้นะคะ ก็ได้ผลเพียง 20% เท่านั้นนะคะ จึงทำให้ เด็กที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเรียนนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลปีที่3นะคะ ก็ขาดทักษะต่างๆนะ เช่นทักษะการคิดนะคะไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์นะคะ ทักษะทางภาษานะคะ การพูด การสื่อสารนะคะ ให้กับผู้อื่นได้เข้าใจนะคะ หรือว่าทักษะทางสังคมนะคะ การเล่น การทำงานร่วมกับผู้อื่น ความมั่นใจในตัวเองนะคะ การกล้าแสดงออกของเด็กก็จะหายไปค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ดิฉันนะคะก็เลยมีความสนใจค่ะ แล้วก็ ตั้งใจนะคะที่จะ แก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ ของนักเรียนชั้นอนุบาล 3 นะคะ ก็ได้ไปศึกษารูปแบบการจัดการเรียนการสอนนะคะ แบบ Active Learning นะคะ ที่มีความเหมาะสมกับเด็กปฐมวัยนะคะ แล้วก็ได้มีการ PLC นะคะ ปรึกษาหารือและเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ กับคุณครูชั้นอนุบาลปีที่2นะคะ แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหา จึงได้เลือกใช้นวัตกรรมการเรียนการสอนแบบโครงการนะคะ หรือว่า Project Approach นะคะ ซึ่งเป็นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้เด็กนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ สืบค้นข้อมูลนะคะ ที่ตนเองสนใจอย่างลุ่มลึกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เด็กเขาก็จะได้รู้จัก สืบค้นข้อมูลนะคะตั้งคำถามนะคะ คิดแก้ปัญหานะคะ การ ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะบูรณาการทักษะต่างๆนะคะ เข้าไปได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ระยะค่ะ ระยะที่1นะคะ ก็คือระยะเริ่มต้นโครงการค่ะ ในระยะนี้นะคะ เด็กๆจะได้คิดหัวเรื่องนะคะ คิดเรื่องที่เด็กๆอยากที่จะเรียนรู้เพียง1เรื่องเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็มีการเล่าประสบการณ์เดิมนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กๆอยากรู้ในเรื่องนั้นนะคะ ขั้นตอนระยะที่2ค่ะ ก็คือระยะพัฒนาโครงการค่ะ ระยะนี้นะคะเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะของการจัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach นะคะ เด็กจะได้คิดกิจกรรมนะคะ คิดกิจกรรมที่เขาอยากทำนะคะ ที่จะสามารถตอบคำถามที่เขาอยากรู้ได้นะคะ เป็นการเรียนรู้ภาคสนามนะคะ โดยด้วยวิธีการที่หลากหลายนะคะว่าจะเป็นการสืบค้นข้อมูลจากหนังสือนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ สอบถามผู้รู้ สอบถามคุณครู สอบถามผู้ปกครองนะคะ การทัศนศึกษานะคะ การทดลองนะคะ การประกอบอาหารนะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองค่ะ โดยคุณครูนะคะ จะคอยเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ เด็ก ดิฉันนะคะได้นำเทคนิคการสอนนะคะ โดยใช้ผัง Graphic Organizer สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ เข้ามาใช้นะคะในการเก็บข้อมูลของเด็กๆนะคะ จากการศึกษานะคะ แล้วก็ นำเสนอนะคะ ใช้นำเสนอข้อมูลที่เด็กๆไปศึกษามาค่ะ ต่อไปขั้นระยะที่3นะคะ ระยะที่3ก็คือระยะพัฒนาโครงการค่ะ เป็นการรวบรวมนะคะ ความรู้นะคะต่างๆนะคะที่เด็กได้หาคำตอบได้มาจัดแสดงนะคะอาจจะจัดในรูปแบบของการจัดนิทรรศการนะคะการอภิปรายนะคะและเด็กๆนะคะก็จะได้นำเสนอด้วยตนเองนะคะเด็กๆก็จะได้นำเสนอให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ปกครองนะคะคุณครูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะได้รับชมรับฟังนะคะ การเรียนรู้ของเขานะคะที่เขาได้ไปสืบค้นมานะคะด้วยตัวของเขาเองนะคะค่ะแล้วการจัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach นี้นะคะ ก็เป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ให้เด็กนะคะได้ลงมือปฏิบัติค่ะแล้วก็ได้ใช้กระบวนการคิดนะคะอย่างเป็นขั้นตอนนะคะเด็กๆนะคะเขาก็จะได้เรียนรู้นะคะอย่างสนุกสนานนะคะมีความสุขนะคะในการทำกิจกรรมนะคะ และ เขาก็จะได้ทำงานอย่างเป็นแบบแผนนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะการจัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach เนี่ยนะคะยังสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนชุมชนและก็ผู้ปกครองนะคะเนื่องจากการเรียนการสอนแบบ Project Approach นี้นะคะผู้ปกครองและก็ชุมชนนะคะ มีส่วนช่วยสนับสนุนนะคะการเรียนรู้ของเด็กได้นะคะเช่นการไปทัศนศึกษานะคะจากผู้รู้ในชุมชนนะคะค่ะซึ่งคลิปการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ท่านคณะกรรมการนะคะจะได้รับชมนะคะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบโครงการนะคะเรื่องไอศกรีมนะคะเป็นระยะที่2นะคะในการสืบค้นข้อมูลนะคะสืบค้นหาคำตอบจากคำถามที่เด็กอยากรู้ที่ถามว่าไอศกรีมมีวิธีการทำอย่างไรเด็กๆก็จะไปศึกษาวิธีการนะคะ ศึกษาวิธีการต่างๆนะคะจากแหล่งข้อมูลต่างๆแล้วก็นำมารวบรวมนะคะแต่งเป็นคำคล้องจองนะคะโดยคุณครูก็ช่วยเหลือด้วยนะคะในการแต่งนะคะคำคล้องจองร่วมกันระหว่างคุณครูกับเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ไปศึกษานะคะวิธีการทำนะคะวิธีการทำไอศกรีมด้วยวิธีการต่างๆนะคะแล้วก็นำมาเขียนเป็นแผนผังนะคะแผนผัง ลำดับขั้นตอนนะคะหรือว่า format นะคะโดยเขียนวิธีการนะคะการทำไอศกรีมนะคะวิธีการทำไอศกรีมจาก เริ่มต้นไปจนถึงสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆเขาก็จะได้ ใช้กระบวนการคิดอย่างเป็นขั้นตอนนะคะในตอนนี้นะคะและ หลังจากนั้นก็จะได้ลงมือปฏิบัตินะคะซึ่งในวันนี้นะคะเด็กๆนะคะจะได้ทดลองทำไอศกรีมเขย่านะคะไอศกรีมเขย่าโดยเด็กๆเขาก็จะได้ไปศึกษานะคะจากข้อมูลจาก YouTube วิธีการทำจาก YouTube หลังจากนั้นก็ได้มาออกแบบการทำของเขาด้วยตนเองนะคะโดยคุณครูนะคะกระตุ้นด้วยคำถามค่ะกระตุ้นด้วยคำถามให้เด็กๆนะคะได้ออกแบบนะคะริเริ่มพัฒนานะคะวิธีการทำไอศกรีมของตัวเองว่าจะทำอย่างไรถึงไอศกรีมเขย่าของเราจะแข็งตัวได้เร็วที่สุดนะคะเด็กๆก็จะได้ร่วมกันนะคะวางแผนนะคะแล้วก็ แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะไอศครีมของเรามันถึงจะแข็งตัวได้เร็วที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็จะได้ลงมือปฏิบัติตามแผนนะคะตามแผนที่เด็กๆนะคะ ตามวิธีการทำนะคะ ที่เด็กๆได้วางแผนไว้นะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่จัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach แล้วนะคะดิฉันก็มีความคาดหวังค่ะว่า หลังจากที่ได้จัดการเรียนการสอนแบบ Project Approach นะคะประกอบการ ใช้ผังกราฟิก Organizer นะคะจะช่วยแก้ไขปัญหานะคะภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยนะคะและก็สามารถที่จะพัฒนาการของเด็กนะคะ ได้เหมาะสมกับวัยนะคะในทุกๆด้านนะคะท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่รับชมและรับฟังขอขอบพระคุณค่ะ